อันนั้นแน่หัวร้อนกันอยู่แล้วสิมาดับร้อนกับเจ๊น้ำกันดีกว่า เจ๊น้ำการค้า เติมเพชรฟ้าราคาพิเศษ เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องเจ๊น้ำ นอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ย patch ใหม่ก็ได้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง กิจกรรมนะครับ กิจกรรมที่เข้ามาใน patch ใหม่ Comodo นะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม อันแรกก็สำรวจ Comodo ก่อนเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เพื่อนๆนะฮะ เปิดโอดินนะครับ แล้วก็อย่าลืมมากดรับตรงนี้ได้ สี่ร้อย โอดินฟรีๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมมากดรับกันด้วยนะครับ เพื่อนๆเนี่ยเปิดฟาร์มเลย เปิดโอดินฟาร์มได้เลยนะฮะ พอเปิดโอดินฟาร์มแล้วนะครับ เพื่อนๆจะได้เศษมาสองอันนี้นะครับ ก็สามารถเอามาแลกของได้นะครับ ของก็จะเป็นเนี่ยเจ้าแฟร์อันนี้นะฮะ แล้วก็เนี่ยมงมีหมวกมีกระเป๋าอะไรต่างๆนี่ แล้วก็จะเป็นพวกแพ็คนะครับ เพื่อทำการพัฒนาตัวละครนั่นเองนี่ก็จะมีอัปเกรดนะครับ อันนี้ก็สามารถเอามาแลกอัปเกรดเพื่อพัฒนาตัวละครได้แล้วก็อีลูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เอ่อ เอช ดี ที่เอาไว้ตีบวกเก้าถึงบวกสิบสองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นออฟแมวเนาะ อ่านี่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ มันจะมี limit นะครับว่าแลกได้เท่าไหร่ อันนี้ก็เหรียญกาชานะฮะ ปึ๊บ อันนี้ก็เป็นอากาชาเช่นเดียวกันนะฮะ เฮ้ยมันมีกาชาสองอันเลยวะ <laughs> เออ แปลกดีนะฮะ แล้วก็อันนี้ เป็นเหยื่อตกปลานะครับ ก็ประหยัดเซนนี้เนาะ แต่ใครจะมาแลกเขาถามจริงนะฮะ อ่ะทีนี้ ถามว่าคุ้มอะไรคุ้มไม่คุ้มนะครับ ก็ส่วนตัวเนี่ย แล้วแต่เลยนะครับว่าเพื่อนๆต้องการจะพัฒนาอะไรก็แลกอันนั้นนะครับ ง่ายๆตรงไปตรงมานะครับ หรือว่ามีอีกไอเดียหนึ่งนะครับ ใครที่ภาษี ภาษีใน Exchange เหลืออย่างผมอย่างเงี้ยเห็นไหมภาษีผมเหลือนะฮะ ผมก็อาจจะเอามาขายก็ได้นะครับ เพราะว่าราคามันก็ดีอยู่นะพูดถึงนะฮะ เนี่ยราคามันก็โอเคเลยนะครับ เนี่ย นี่ครับ ราคาโอเคเลยนะครับ ก็อาจจะเอามาขายก็ได้ แล้วก็เอาเพชรแดงไป แล้วก็ไปซื้อวัตถุดิบมาทำเลเวลหลอมก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือ เลเวลหลอมมันขึ้นยากนะฮะ อาจจะใช้มาปั๊มเลเวลหลอมแทนก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ต่อไปนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับ พูดถึงอันนี้ก่อนแล้วกันนะ event พิเศษนะครับ มันจะมีสอง event เนี่ยซ่อนอยู่ในนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็น ซี ดี นะฮะ ซี ดี อันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็นี่ไปทำ quest นะครับผม เนี่ยมันจะมี quest มาว่าเอ๊ะแต่ละวันเนี่ยให้เราได้ชิ้นส่วนความทรงจำหรือจิ๊กซอว์อะไรบ้างนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ จะมี quest ให้เพื่อนๆทำนะครับเป็นรายวันนะครับ หนึ่งวันเนี่ยเราก็จะได้ห้านะครับ พอเราได้ห้าปุ๊บเนี่ย เราก็นี่มันจะมีตัวนี้บอกเห็นไหมฮะ ถ้าเพื่อนๆทำห้าครั้งได้เหรียญอันนี้สิบครั้งสิบห้าครั้งได้นี้แล้วก็นี่ได้เป็นหูเอลนะฮะ หูเอลเดี๋ยวขอดูในตู้หน่อย อ่านี่เจอแล้วฮะนี่หูเอลนะครับโอ้โห หูกลางเลยทีเดียวนะครับก็อันนี้ สำหรับใครที่เป็นสายแฟร์ก็พลาดไม่ได้กันเลยทีเดียวเนี่ยอันนี้นะครับ อ่ะต่อมาก็จะเป็นนะครับชุดเบสบอลอ่า ชุดเบสบอลนี่ก็ นี่ฮะ มีให้แบบหาราคาหรือลดราคาเองเนาะ หาราคาสำเร็จนะครับนี่คริห้าเท่าโอ้ลดไปถึงแสนหนึ่งนี่เป็นไง อันนี้ก็จะสามารถซื้อได้ในราคาหนึ่งล้านแปดแสนนะครับ ก็ใครที่ชอบก็จัดไปนะครับแล้วก็เนี่ยเชิญเพื่อนได้นะครับกดเชิญเพื่อนแล้วก็เนี่ย คัดลอกลิงก์แล้วก็แชร์ไปที่ ไลน์ อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนกดได้นะครับอันนี้ก็จะช่วยลดราคาลงไปอีกนะครับ อันนี้จะจบลงในอีกสิบสองวันนะครับก็อันนี้ใครอยากได้ก็ อย่าลืมว่ามันมีเวลาจำกัดนั่นเองนะครับอันนี้สามารถทำได้ถึงศูนย์คริสตัลแล้วนะเออ ก็ไม่รู้ว่ามันจะ ลดได้มากน้อยแค่ไหนนะครับวันนี้ลองลองดูนะฮะ อ่ะต่อมานะครับ ก็จะเป็นนี่แพ็คที่ หลายๆคนรอคอยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นอัปเกรดเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรมากได้สองอันนะครับอันนี้ก็ใครที่ยังอัปเกรดไม่ตันนะครับ ก็อาจจะซื้อก็ได้นะครับ แล้วก็ได้โอดินมาด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นนี่เอ่อหินย้ายออฟนะครับแล้วก็ เหรียญออฟแมว comodo ตั้งหนึ่งก้อนนะแม่ งกจังเลยนะครับแล้วก็ได้โอดินอันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับก็เอาไว้เอ่อใช้แทนเซนีในการสืบทอดหนึ่งล้านเซนีนะฮะต่อหนึ่งเหรียญนะ แล้วก็นี่อันนี้ครับที่เป็นไฮไลท์ก็มาตามนัดเช่นเดียวกันนะครับก็คือ ที่ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในตอนที่สืบทอดข้ามสายเช่นธนูนะครับจะย้ายไปเล่นไนท์ฮอกที่เป็นอาวุธสองมือเหมือนกันอันนี้นะครับมันก็จะต้องย้ายอัปเกรดย้ายออฟแมวย้ายตีบวกอะไรใช่ไหมซึ่งมันใช้เพชรฟ้าเยอะเขาก็เลยนี่ เอาอันนี้มาช่วยในการลดราคาให้เพื่อนๆเนี่ย ย้ายสายกันนั่นเองนะครับส่วนอันนี้ก็ จะมีให้เลือกนี่ครับการ์ดนะฮะ การ์ด comodo เลยเนี่ยเป็นพวกการ์ดบอสนะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น สุ่มนะ เมื่อกี้ การ์ดบอสแล้วก็นี่จะเป็นการ์ดฟ้านะครับก็คือเป็นแพ็คเลือกได้เลยนะฮะแล้วก็จะเป็นเหรียญ กาชานะครับหมุนการ์ด สองร้อยนั่นเองนะครับเนี่ยมีโอกาสออกหนึ่งในสามนะครับสุ่มนะครับ นี่อันนี้ก็ น่าจะออกอันนี้แหละ <laughs> อย่างอื่นมันออกยากเหลือเกินอย่างการ์ดบอสอย่างเงี้ยโอ้โหเปอร์เซ็นต์มันน่าจะน้อยมากนะ ศูนย์จุดหนึ่ง อะไรเงี้ยนะอันนี้ก็อาจจะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะ โอเคกิจกรรมก็ ไม่ค่อยมีอะไรนะพูดถึง <laughs> เฉยๆมากเลยอ่ะ โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็ ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ